ทำซาวของจีจี้
คุณ Gulf Kanawut ไตรพิพัฒนาพงศ์ค่ะ
คุณกราบเชิญค่ะ
น่ารักเวอร์
ส่งเสียงส่งเสียง พี่กราฟสวัสดีค่ะคุณ เชิญค่ะ อยากลงจากเวทีออร่าเหลือเกิน นี่ อ่ะส่งเสียงส่งเสียง
ครับ ฮัลโหลครับ ครับก็สวัสดีทุกๆคนตรงนี้อีกครั้งนะครับ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆผู้จัดงาน Yniverse 2020 นี้นะครับผมที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณทีมงาน TharnType The Series ทุกๆคนครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่มิวด้วยครับ แล้วก็ ใครอีกนะ พี่ๆแฟนคลับครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟนะครับ แล้วก็หวานใจมิวกัฟแล้วก็บอลทุกๆคนมากนะครับผมยังไงก็อยากให้ support นี้เป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ทางบ้านคงกรีดกันสุดเสียงอ่ะส่งเสียงค่ะ ขอขอบคุณลีนามและ ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากค่ะคุณ จะเป็นใครกับคณาวุฒิค่ะ
โอเค
และนี่นะคะคือรางวัลของเราค่ะ
ค่ะ
Iconic Star of the Year ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
บุคคลท่านนี้คือคนที่สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกมาแล้วนะไม่ถ้วน
จะบอกว่าตอนนี้คนข้างนอกรอกรีดจริงๆถ้าข้างนอกได้ยินกรีดส่งเสียงมา
ใช่
โหข้างนอกกรีดกันคือแบบถ้าได้ยินเราคือกรีดมาได้เลยนะ
คือรู้เลยว่าข้างนอกกำลังกรี๊ดอยู่นะคะ
ค่ะพี่เจมไม่ต้องไปไหนนะคะเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนนะคะพี่เจมแต่ตอนนี้
เอาล่ะ
เวทีนี้เป็นของคุณค่ะคุณกัฟ
ครับก็ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับ ที่เลือกให้ผมได้เป็น Iconic Star นะครับผมก็ ขอบคุณ Yniverse ด้วยครับที่จัดงานแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมหนังหน้าโรงด้วยครับ ทุกๆคนเลยน่ารักทุกๆคนมากๆครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเหมือนเดิมครับ ขอบคุณพี่ๆลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟพี่บอลแล้วก็หวานใจมิวกัฟแล้วก็พี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยครับผม ก็ขอบคุณมากๆแล้วผมก็ดีใจมากๆครับผม ขอบคุณจริงๆครับผม ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะคุณกราฟของเรานะคะนี่คือรางวัลที่